สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ อิงฟ้าวอนหยุดโยงอักษรย่อกอนาฬิกาขอโทษกันนภัทรทำเดือดร้อนตอบไม่ได้เป็นใครทักมาจีบทำเอาหลายคนสงสัยว่าหนุ่มอักษรย่อกอ นาฬิกาที่นางงามคนดังอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง พูดถึงในรายการบอสขาหนูอยากผ่านโปร เอฟ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ทางช่อง YouTube พี อี อี พี แซด ซี โอ ว่าเป็นใครกันงานนี้ชาวเน็ตโยงไปว่าอาจจะใช่นักร้องหนุ่มกันนภัทรหรือไม่โดยก่อนหน้าฝ่ายชายเพิ่งโพสต์ status เหงาโสดมากอยากมีใครไปเที่ยวด้วยปลายปีล่าสุดวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกห้า ได้เจออิงฟ้าวราหะที่งาน เอส เอช อี ไอ เอ็น New Pop Up ที่สยามสเคปชั้นหนึ่งได้สอบถามถึงประเด็นดังกล่าว ถามถึงเรื่องที่เราพูดถึงหนุ่มอักษรย่อกอนาฬิกาไดเรกอมาจีบคนโยงเป็นกันนภัทรก่อนอื่นต้องขอโทษที่ทำให้เขาเดือดร้อนอยากให้ทุกคนใจเย็นๆสักนิดนึงอันดับแรกเลยต้องหยุดโยงกันก่อนเพราะว่าใจความสำคัญของเกมในรายการคือให้พูดอักษรย่อซึ่งจะให้หนูออกมาพูดว่าใช่หรือไม่ใช่พี่เขามันก็ไม่ได้หรือถ้าพูดเป็นอักษรอื่นคนอื่นก็โดนอีกไม่ว่าพูดเป็นใครก็โดนมันกลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มระแวงจะทำให้คนอื่นเขาแบบพูดอะไรคนก็จับไปโยง ก่อนหน้านั้นกันนภัทรโพสต์โสดเหงาอยากมีใครไปเที่ยวปลายปีคนเลยโยง ไม่อยากให้โยงเลยค่ะไหว้ละค่ะยกมือไหว้มันจะได้ไม่เป็นประเด็นจริงๆมันไม่มีประเด็นอะไรเลยมันเป็นแค่เกมช็อตสั้นๆพอโยงปุ๊บมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราเองก็ไม่สบายใจด้วยส่วนตัวเคยเจอพี่กันไหม ยังยังยังไม่ได้เจอเขาเคยทัก inbox มาหาเราไหม ไม่ค่ะไม่ส่วนกอ นาฬิกาคือใครมันพูดไม่ได้อักษรย่อถ้าหนูพูดมันก็เป็นเรื่องอีกคืออยากให้จบมันเป็นแค่เกมที่เราแพ้แล้วเราต้องพูดอักษรย่อออกมาแค่นั้นเองรู้สึกยังไงที่เวลาทำอะไรมักเป็นประเด็นตลอด บางทีก็น้อยใจเนาะทุกสิ่งอย่างเลยอะนิดหน่อยก็เป็นประเด็นลำพังแค่เราคนเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีผลกระทบกับคนอื่นพอมันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นย้อนกลับไปได้เราไม่น่าพูดเลยไม่น่าเลยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นรายการที่เราถ่ายไว้นานแล้วด้วยอยากให้ทุกคนมองสนุกสนุกไม่ต้องมองว่าเป็นใครจะต้องไปโยงหรือไปเจาะไปว่าใคร แล้วมีดาราพระเอกในวงการไดเรกอมาไหมเพราะเราเคยประกาศว่าขอโสดก่อน ไม่มีหรอกป้าดุกยิ้มก็อาจจะมีบ้างไม่มีเลยก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปเช็คดูละเอียดเท่าไหร่โสดก่อนทำงานก่อนตอนนี้แทบจะไม่มีเวลาแม้กระทั่งครอบครัวยังแทบไม่ค่อยมีเวลาให้เลยคนในวงการมาจีบโอเคไหมหรือต้องเป็นนอกวงการ ถ้าในอนาคตจะคนในวงการหรือคนธรรมดาหนูมองว่าเหมือนกันแหละก็ดูที่ความสบายใจนิสัยเข้ากันได้หรือเปล่าไม่ได้ติดอะไรหนูว่าถ้าคนจะจับจ้องต่อให้เป็นคนธรรมดาเขาก็สนใจอยู่ดี ซื้อของขวัญให้แม่ปีนี้ชิ้นใหญ่ก็คอมพลีตอค่ะส่งท้ายปีด้วยเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเริ่มสร้างอะไรให้ตัวเองบ้างแล้วเป็นชิ้นเป็นอันรถหรือบ้านตอนนี้ก็ทำหน้าที่เสาหลักให้สมบูรณ์ก่อนซึ่งคุณแม่เขาจำเป็นต้องใช้รถคันแรกมันค่อนข้างเก่าแล้วก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะแม่เขาก็รู้ว่าเราทำงานแทบทุกวันไม่มีเวลากลับบ้านถ้าอะไรที่เราสามารถเติมเต็มให้เขาได้เขาก็รู้ว่าเรารักเขาไม่ได้ลืม เห็นว่าสุขภาพแม่ไม่ค่อยดีไม่อยากให้แม่ทำงานใช่แต่เขาก็ดื้อเขาอยากขายของบางทีไปขายในวัดบ้างเราก็เข้าใจเขาคนมีอายุอยู่บ้านเฉยๆบางทีมันเบื่อเรื่องอาการโรคต่างๆค่อยดีขึ้นมันอยู่ที่กำลังใจเขาด้วยแหละช่วงนี้เห็นเขาเลี้ยงหมาดูต้นไม้ก็ดูร่าเริงดีไม่ได้มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงก็ไปตรวจสุขภาพทุกเดือนค่าเบาหวานความดันขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ